มาถึงแล้วนะคะ สวนอินทผลัมเอ็กบุญญาตานะคะ สวนบุญญาตาอินทผลัมนะคะ นี่ค่ะ ทางเข้านะคะ เป็นทางข้างข้างคลองชลประทานนะคะ แต่ถนนโอเคเลยค่ะ สองฝั่ง จะเป็นแบบนี้นะคะ บรรยากาศบ้านๆ นี่ค่ะ บรรยากาศด้านหน้าด้านหน้าสวนนะคะ บรรยากาศด้านหน้าสวน อันนี้คือหน้าสวนอินทผลัม สวยงามมากค่ะ สวนอินทผลัมบุญญาตา ข้างในก็จะเป็นบ้านของเจ้าของสวนนะคะ นี่ค่ะ สวยงามแต่ต้องรอให้เจ้าของสวนเข้ามาเปิดให้ดูนะคะ สวนนี้น่าจะเก็บผลผลิตประมาณเนี่ยน่าจะปีที่สามนะคะ ต้นเขาใหญ่มากและสวย บรรยากาศโดยรอบนะคะ สวนบุญญาตานี่ก็เป็นสวนที่เรากินประจำนะคะ ระยะเวลาก็น่าจะประมาณสามปี สามปีนะคะ ที่เรากินอินทผลัมสวนบุญญาตานี้นะคะ สวนนี้ขอรับรองเลยนะคะว่าอร่อยมากรับประกันความอร่อยหวานกรอบ เป็นบาฮีเพาะเนื้อเยื่อนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราต้องเดินเข้าไปชมแต่ละต้นแต่ละต้น ไปดูจั่นของอินทผลัมกันนะคะว่าจะดกมากน้อยแค่ไหน โอเคค่ะ เดี๋ยวเดินดูกันนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่องกฤตโชคหนึ่งเก้าเก้า แชแนล นะคะ เราทำตามสัญญานะคะที่เราเคยบอกว่าเราจะมาเที่ยวพาเพื่อนๆมาเที่ยวชมสวนอินทผลัมที่จังหวัดสุพรรณนะคะ เรามาที่สวน บุญญาตาบุญญาตา
บุญญตา อินทผลัม
อินทผลัม ที่จังหวัดสุพรรณนะคะอำเภอเมืองใช่ไหมคะ
ครับอำเภอเมือง
อำเภอเมือง
ตำบลสระแก้วครับ
ตำบลสระแก้ว
ครับ
อำเภอเมือง ตำบลสระแก้ว จังหวัดสุพรรณนะคะ
ครับ
อินทผลัมของเรานี่เป็นสายพันธุ์อะไรคะ
สายพันธุ์บาฮีครับ เนื้อเยื่อบาฮี
เนื้อเยื่อบาฮี
ครับ
อ่ะเนาะ เราก็เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับเจ้าของสวนหน่อยนะคะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่เอกค่ะเจ้าของสวนที่นี่นะคะ
ครับครับ
สวนบุญญาตา
ครับ
สวนบุญญาตาหรือว่าบุญญาตา
บุญญตาครับ
สวนบุญญาตานะคะ เนี่ยคือเป็นฝีมือของเจ้าของสวนนะคะ ของพี่เอ็กซ์บุญญาตานะคะ
ครับ
บุญญาตานี่คือเป็นชื่อลูกสาวใช่ไหมคะ
นามสกุลครับ
อ๋อ เป็นนามสกุล
นามสกุล
บุญญาตานุหูสวยงามมาก
ใช่ครับนี่
อันนี้คือเป็นสายพันธุ์บาฮี
บาฮีครับบาฮีล้วนๆครับบาฮีเหลืองบา
เป็นบาฮีล้วนๆบาฮีเหลือง
บาฮีเนื้อเยื่อแท้
บาฮีเนื้อเยื่อแท้แบบสวยมากอ่ะ
ครับ ครับ
ดูแต่ละจันแต่ละจัน อันนี้มันมันรสชาติมันเป็นยังไงคะ
ก็ ถ้าพูดถึงอายุยังไม่ครบนะครับจะเปลือกจะติดฝาดนิดนึง
แล้วก็
ติดฝาดนิดนึงแล้วก็หวานตาม
หวานกรอบเนาะ
ครับหวานตามกรอบ
ตามที่เราเคยชิม
ครับ
ส่วนนี้รับประกันเลยนะคะ
ถ้าอายุครบหวานแน่นอนครับ <laughs> นี่ขาดอีกนิดหนึ่งครับบางช่อนะครับ
อันนี้คือครบกำหนดหรือยังคะ
บางช่อขาดนิดหนึ่งแต่ว่าบางบางช่อก็ได้แล้วอย่างนี้
อืม
อย่างนี้ขาดนิดหนึ่ง
อันนี้คือยังขาดอีกเหรอคะ
ครับขาดนิดหนึ่ง
สวยมากอย่างเงี้ย
เออครับ อีกประมาณสัก ห้าหกวันหรืออาทิตย์หนึ่งสวยมากแจ๋ว
อืม สวย
ครับ
เนี่ย ดกมากแล้วก็สวยงามมากเลยค่ะเพื่อนๆ แบบ เนี่ยดูแต่ละจันแต่ละจัน
ครับดูหมดดูได้เลย
ของเรามีเฉพาะบาฮีเหลืองใช่ไหมคะ
ครับ สายพันธุ์ โคเนซี่เพิ่งเพิ่งจะปลูกยังเล็กอยู่ครับ
อ๋อ ประมาณกี่ปีได้ชิม
ประมาณสักสามสี่ปีละ
สามสี่ปีเดี๋ยวเรามาชิม
ได้ โคเนซี่จะใหญ่ช้ากว่าบาฮีหน่อย
อุ้ยตอนเรามาปีแรกนะต้นเล็กอ่ะ มันไม่โตขนาดนี้มาปีนี้แบบหือต้นใหญ่มาก ดูค่ะ
โตโตไว
ปีนี้ต้นใหญ่มากอ่ะ ขอชิมได้ไหม
อ่าได้ครับ
เราเราเลือกเลือกชุเลือกชิมแบบไอ้ลูกลายๆแบบนี้เนาะ
อ่า ครับ
ถ้าเลือกอินทผลัมอ่ะ
เออ
ส่วนมากเราจะชอบดูที่เอาเราเอาลูกปลายก็ได้
อ่าครับลูกลายว่าคือว่าหวานแน่หวานแน่นอน
ลูกลายๆ
ครับผม
เจ้าของสวนบอกว่าต้องให้เลือกลูกลายๆนะคะ แบบโหมันจะหวานฉ่ำ
ครับ
เดี๋ยวเราชิมได้เนาะปลอดสารพิษ
ครับปลอดสารพิษครับ
อืม อืม โหอันนี้หวานฉ่ำมากอ่ะ อ่ะจริงๆนะคะ ถ้าเลือกอินทผลัมอ่ะ ให้เลือกลูกลายๆแบบนี้ ดูเนื้อเขา รับประรับประกันความหวานกรอบแล้วก็ฉ่ำหวานน้ำตาลเรียกพี่ อันนี้ไม่ได้โม้นะ อันนี้แบบหวานจริงๆค่ะ ดูแต่ละจัน หุ้ยหวานหวานเจี๊ยบเลยน้ำตาลเรียกพี่เลยอ่ะ
ถ้าอายุได้ยิ่งจะ <laughs> ยิ่งจะหวานกว่านี้อีกครับ
อันนี้จริงๆแล้วอินทผอินทผลัมเนี้ยเขาเก็บประมาณกี่วันถึงจะเก็บได้หลังจากที่
ผสมเกสรนะเนาะ
ใช่
ร้อยห้าสิบวันครับ
อ๋อร้อยห้าสิบวันนี้คือ
สำหรับ สำหรับภาคกลางภาคกลาง
อืมแต่ละภาคไม่เหมือนกันเหรอ
เนี่ยภาคกลางเราเนี่ย ไม่เหมือน ถ้าภาคเหนือหรืออีสานเนี่ยจะ ถ้าหนาวถ้าหนาวเยอะก็จะอายุก็จะเลื่อนออกไปอีก
อ๋อ จริงๆเขาชอบอากาศแบบไหนคะ
ประมาณ อากาศร้อนนี่จะสุกไวกว่าแต่ว่าถ้าช่วงออกเนี่ยเขาชอบอากาศหนาวมาก
อืม
ยิ่งหนาวยิ่งออก
ถ้าอากาศร้อนนี่จะปลูกได้ดีกว่าอากาศหนาวหรือว่าอากาศหนาวปลูกได้ดีกว่าอากาศร้อน
เขาชอบทั้งคู่อะครับ แต่ว่าช่วงหน้าหนาวเนี่ย
อืม
ช่วงออกต้องต้องอากาศต้องหนาว นะครับช่วงออก
อ๋อ ต้องมีทั้งร้อนทั้งหนาว
ครับ แต่ฝนนี่ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่
แล้วถ้าฝนตกหนักตกชุกเนี้ยผลเสียมันมีเยอะไหมคะ
มีมีมีครับ ที่ว่าถ้าดูแลไม่ถึงดูแลไม่ดีเนี่ยถึงกับลูก แตกได้
อ๋อ มันก็เสียหายนะ
ตอนฝน ครับฝนชุกๆเนี่ยเราต้องมีเทคนิค การ การจะแก้ไขยังไงไม่ให้ลูกแตก ต้องมีเทคนิค
ถ้าแบบนี้ถ้ามีใครใครมือใหม่นะมาสามารถมามาขอคำปรึกษาที่สวนนี้ได้เนาะ
นะครับ ครับครับ
สวนบุญญาตาได้เลย
ครับ
แล้วเรามีต้นพันธุ์ขายไหมคะ
ไม่ได้นำเข้าครับ อ่า
อืม
ว่านี่ก็สั่ง
แยกหน่อ ก็
ไม่ค่อยมี
ไม่ค่อยมีใช่ไหม
ครับ หนอก็ไม่ค่อยมี
แต่แบบหืมดูแลยากไหมเนี่ยหนามมันเยอะมากเลยอ่ะ
ก็ ดูแลยากไหม ก็ไม่ยากเท่าไหร่ แต่ว่า ก็ไม่ง่ายเท่าไหร่นะ <laughs> คือว่า
ไม่ยากแต่ไม่ง่าย
ครับไม่ง่ายไม่ง่ายแต่ก็ไม่ยาก
ไม่ได้ง่าย แต่ก็ไม่ได้ยากมาก
ครับ ครับครับ อีกอย่างหนึ่งผมว่าอยู่กับใจด้วยอยู่กับใจรักด้วยนะ
ถ้าใจรักเนาะ
อ่าถ้าใจรักมันเหมือนทำอะไรก็ไม่ลำบากอะเราไม่ลำบาก
อืม อันนี้น้ำเราให้เขายังไงคะ
น้ำก็
ระบบน้ำเนี่ย
ถ้าช่วงช่วงอ่า เนี่ยช่วงช่วงนี้แหละช่วงช่วงดูแลผลผลผลิตนี่แหละ
ต้องให้น้ำทุกวันไหม
ก็วัน ครับก็เกือบเกือบ ถ้าแห้งเราเราจะสังเกต
อ๋อ
ถ้าแห้งเราก็ให้ จะให้ชุ่มอยู่เรื่อย
อ๋อแต่สังเกตว่า
อ่าเพราะว่าถ้าแห้งไปเนี่ย
ถ้า ดินเขาแห้ง
ครับ
เราก็ให้เขา
ให้เขา
แต่ถ้าเขาไม่แห้งเราก็ไม่ต้องให้ทุกวันใช่ไหม
ก็ ใช่ใช่เว้นก็ได้เว้นวัน
อ๋อ
แล้วมักจะวันเว้นวัน
แล้วแล้วไอ้บางทีอ่ะเห็นบางส่วนเขาก็จะมีตัวหนอนนะเราดูเราสังเกตยังไงคะ
หนอนเหรอ
หนอนอะไรหนอนตัวใหญ่ๆอ่ะ
อ๋อด้วงเหรอ
ด้วงเออใช่ใช่
<laughs> ด้วงอ่ะอันตรายมากด้วงเนี่ยต้องต้องหมั่นสังเกต ถ้าด้วงเนี่ยต้องหมั่นสังเกตเลยแหละ
แบบนี้ทำออกมาได้ลูกสวยแล้วก็หวานขนาดนี้ต้องมีเคล็ดลับแน่เลยใช่ไหมคะ
ก็ต้องมีมั่ง
อ่าเดี๋ยว
<laughs> ก็ต้องมีมั่ง
เดี๋ยวแอบมาขอเรียนรู้กับพี่เอ็กซ์ดีกว่า
<laughs> ก็ความรู้ก็หมายหมายถึงว่าก็แบ่งแบ่งปันกันแล้วเนาะ
<laughs> เนาะ
เรารู้จากสวนอื่นมั่งคุยกันก็แบ่งปันกันไป
แบ่งแบ่งปันกันแล้วก็แบบเราก็ขอความ รู้คำแนะนำจากเพื่อนเพื่อนบ้างบางทีเพื่อนเพื่อนก็มาขอคำแนะนำจากเราบ้างอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
เออ ครับครับ ครับ ครับครับ ก็ต่างคนต่างเออบางทีเจอไม่เหมือนกันไงเจอประสบเออเจอไม่เหมือนกันต้องแก้ไขยังไงอย่างเงี้ยต้องต้อง
อืม
ต้องถามกันด้วยบางที
แล้วจั่นประมาณเนี้ยเขาเรียกจั่นเนาะ
ครับ
ถ้าอินทผลัมเขาเรียกจั่น
จัน
เขาไม่ได้เรียกทลาย
เอ่อบางคนก็เรียกทลาย
อ๋อ
บางคนเรียกช่อ <laughs> ก็ได้
เรียกช่อเรียกจั่นเนาะ
ช่อก็ได้จันก็ได้
จั่นประมาณเนี้ย
ครับ
น้ำหนักกี่กิโลคะ
อย่างนี้ก็ ประมาณสิบโลสิบโล
ประมาณสิบโล
อ่าเศษนิดๆหรือไงอาจจะกว่าๆนิด
อืม ดู
ๆเนี่ย
แล้วต้นเนี้ย
สิบโล
ต้นเนี้ยมันแต่ละต้นเนี่ยมันเยอะมากประมาณกี่จั่นเนี่ยนับได้
ก็ประสิบสิบกว่าครับ
สิบกว่า
ทางนี้ก็ร้อยกว่าโลเนี่ยเฉพาะต้นเนี้ย
แล้วเฉลี่ยแล้วต้นเนี้ยจะได้ประมาณเท่าไหร่ขายโลเท่าไหร่คะ
ก็ถ้าขายขายปลีกหน้าสวนก็สามร้อย ช่วงนี้นะครับช่วงนี้ขายสามร้อย
แล้วขายส่งออนไลน์
อ่าส่งออนไลน์ก็ แล้วแต่แล้วแต่เอามากเอาน้อยอย่างนี้ก็ก็อีกอีกแบบหนึ่งก็คุยกัน
อืม ราคาหน้าสวนนะคะสามร้อย
ครับ
ยกจัน
ยกจันทร์ตอนนี้ขาย สองร้อยห้าสิบ
ยกจันอยู่ที่สองร้อยห้าสิบนะคะถ้าใครสนใจ ติดต่อมาได้นะคะหรือ
ครับ ถ้าราคานะ
ทักไว้ในแชทก็ได้
ครับถ้าราคาส่งก็ก็เอาเยอะก็ลดลงอีก
มีราคาส่งให้อีกด้วยค่ะ
ครับ ครับครับราคาส่ง
<laughs> สนสนใจจังอะแบบถ้าสนใจแบบมารับไปขายได้นะคะพ่อค้าแม่ค้ามีราคาหน้าสวนราคายกจันราคาขายส่ง ราคาออนไลน์มีหมด
ครับ
ต้นนี้ จันละสิบ สิบกว่ากิโล
เอ่อ
ต้นนี้น่าจะราคา
ที่ไม่ถึง ไม่ถึงก็มีนะอย่างเล็กๆนี่ก็ก็ไม่ถึงมันมันต่ำถ้าช่อต่ำนี่จะจะไม่ถึงสิบ
อ๋อ อ๋อแต่ถ้าช่อสูงสูงไปปลาย
ช่อเล็ก เออทางนี้ได้ทางนี้ได้
อ๋อสิบ สิบกว่า
อ่า สิบโลสิบโล
สิบโลสิบโล
ครับ
จานหนึ่งอ่ะได้เงินเป็นเงินเท่าไหร่อ่ะสามร้อยเอาคิดราคาสามร้อย
แต่ว่าคิดไม่ได้หรอกเพราะว่ามัน
<laughs> ต้นละหมื่นกว่าบาท <laughs>
ครับ
ต้นละหมื่นกว่าหรือสองหมื่น
ทางนี้สิบสิบกว่าโลแน่อย่างเงี้ยสิบกว่าโลมันก็ได้อยู่แล้วแหละสิบกว่าโล
นะ หุย จานนี้สวยอ่ะ
เออ เออ อ่าอ่าเดี๋ยว
สวยมากค่ะ โอ
เออ้
อันนี้
เออครับ
แบบโหสวยงามอลังการมากอ่ะ
ครับ
สวยสวย มันเหมือนกันหมดทุกต้นเลยอ่ะแบบดูแบบหืม สวยมาก สวยจริงๆแบบ สวยหวานกรอบแต่มันถ้าลูกลายๆแต่มันหอมจริงนะลูกลายๆอ่ะ ลูกลายๆนี่มันหอมแบบหอมฉ่ำๆอ่ะ
ก็
อุ้ย
อันนี้ก็ช่อเล็กกว่านิดนึง
เปิดอันไหนก็สวยหมดลายหมด
อ่าในนี่ลาย
แต่เราอ่ะชอบชอบอินทผลัมลูกลายๆอ่ะไม่เคยผิดหวังเลยอ่ะ
เออ
ถ้าลูกลาย
ยิ่งลายยิ่งหวาน <laughs> ยิ่งหวานเยอะ
ๆยิ่งลายยิ่งหวานเยอะหวานแบบน้ำตาลเรียกพี่ อืม โอเคค่ะคลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ
อ่า สวัสดีครับนะครับอ่าครับสวัสดีนะครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณเจ้าของสวนนะคะขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ